ก็ขอกราบสวัสดียามดึกกันด้วยนะครับในคลิปนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับรวมถึงจะมาอัปเดตการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าแอปนี้เนี่ยเขามีการจ่ายจริงนะครับก็เราก็ไปดูการถอนเงินกันก่อนเลยละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวแอปนี้นะครับการถอนเงินนะครับก็เริ่มต้นที่หกบาทนะครับซึ่งคนที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับจะสามารถถอนยอดหนึ่งบาทนะครับเข้า TrueMoney Wallet ได้ฟรีนะครับจะเป็นเงินเริ่มต้นจากการเข้ามาเล่นในแอปนะครับและยอดต่อไปจะเป็นยอดหกบาทนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำตามคลิปนี้และถอนเงินได้เลยนะครับและอีกยอดนะครับก็จะเป็นยอดเจ็ดสิบห้าบาทนะครับที่มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสามารถถอนออกไปได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรนะเดี๋ยวเริ่มต้นผมจะพาทุกคนนะครับไปทำการถอนเงินกันก่อนนะครับการถอนเงินนะครับก็ให้เราเนี่ยกดตรงเงินที่อยู่ด้านมุมบนขวามือได้เลยนะครับนี่แล้วก็กดไปเลยนะครับ ที่เรากดเข้ามาเรียบร้อยนะครับมันจะมียอดหนึ่งบาทตรงนี้นะที่ให้เราเนี่ยถอนได้เลยนะเพื่อนๆสังเกตนะมันจะไม่ต้องใช้เหรียญเลยนะครับตรงนี้ถอนได้เลยนะครับต่อมานะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการถอนยอด มูลค่าสามร้อยบาทให้ทุกคนดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยมียอดถอนที่สามารถถอนได้อยู่ที่ห้าร้อยสามสิบสองบาทด้วยกันนะครับก็ในแอปนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี้ยทำการติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะมันจะได้คะแนนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับซึ่งยอดต่อไปที่ถอนได้เนี่ยมันคือหกบาทนะและใช้คะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับก็เพื่อนๆสามารถทำตามและถอนได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะมาทำการถอนเงินยอดสามร้อยบาทให้ทุกคนดูก่อนละกันนะมันใช้เหรียญแรกอยู่ที่ สี่แสน เหรียญนะครับสามร้อยบาทตรงนี้นะก็กดยืนยันเพื่อแลกรับได้เลยนะครับแอปนี้นะครับเขาบอกว่าเงินจะได้รับประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนก็จะได้รับนะเดี๋ยวผมมียอดเหลืออีกประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับก็คิดว่าน่าจะถอนยอดหนึ่งร้อยห้าสิบได้ด้วยนะครับอ่ะก็กดถอนเลยละกันนะครับแล้วก็เหลืออีกแปดสิบสองนะครับก็ถอนยอดเจ็ดสิบห้าบาทได้นะครับก็ในคลิปนี้มาอัปเดตการถอนสามยอดนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเงินเข้าแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาสลิปโน้มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้นะครับสำหรับคนไหนที่สนใจนะจะมาหาเงินหรือว่าสร้างรายได้กับแอปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนาะไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับและไปดูวิธีการทำเงินกับแอปนี้กันนะครับ คราวนี้หลังจากที่ทุกคนนะกดในส่วนของลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมาเจอหน้านี้นะซึ่งเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถรับขอรับหกบาทก็คือเหมือนประมาณว่าการถอนเงินนั่นแหละหกบาทนะครับก็สามารถทำการถอนได้นะนอกจากจะได้หนึ่งบาทเข้า TrueMoney Wallet แล้วเรายังสามารถถอนยอดหกบาทได้อีกด้วยนะครับและยอดต่อไปก็คือยอดเจ็ดสิบห้าบาทนะเริ่มต้นก่อนดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับก็ กดตรงคำว่ารับทันรับทันทีตรงปุ่มส้มๆได้เลยนะครับหลังจากที่เรากดไปแล้วมันจะเด้งไปในหน้า Google Play นะก็ให้เราเนี่ยทำการติดตั้งแอปได้เลยนะครับแอปนี้มีชื่อว่า TapCoin นะครับก็หลังจากติดตั้งเสร็จก็เปิดเข้ามาในแอปนะครับแล้วก็ใช้ บัญชี Facebook นะครับง่ายที่สุดเนาะในการล็อกอินเข้ามานะครับ และคราวนี้นะครับหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับทุกคนจะมาเจอหน้าหลักประมาณนี้นะครับเริ่มต้นจะหาเงินอย่างไรนะครับก็เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินกันนะแล้วก็สำหรับการถอนเงินเริ่มต้นนะพอทุกคนเข้ามาแล้วนะครับก็ทำตามวิธีการถอนเงินได้เลยนะครับก็นี่นะการเข้าไปถอนเงินเริ่มต้นก็คลิกตรงนี้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมไปสอนด้วยดีกว่าก็กดจิ้มเข้าไปนะมันจะมียอดหนึ่งบาทตรงนี้นะครับก็กดถอนกรอกเบอร์ True Money Wallet ตรวจสอบให้เรียบร้อยและยืนยันการถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับไม่เกินสิบนาทีนะครับเงินน่าจะเข้าเรียบร้อยนะครับโอเคถ้าเกิดถอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราเราโดดติดตั้งแอปเสร็จนะครับยอดต่อไปที่ถอนได้อย่างที่บอกคือหกบาทนะครับเราสมัครมาใหม่เนี่ยเราจะได้ประมาณ สามพัน นะมันก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับไอยอดถอนหกบาทตรงนี้เนี่ยมันคือ แปดพัน นะครับ แปดพัน แต้มนะก็อีกอีกประมาณ ห้าพัน นะครับก็จะถอนยอดหกบาทได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเราจะหาอีก ห้าพัน ได้อย่างไรนะครับเราก็กดกลับออกมานะครับจากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่หน้าภารกิจตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามานะครับเริ่มต้นสังเกตมุมบนนะจะมีให้เราเนี่ยอ่าล็อกอินเพื่อรับคะแนนห้าร้อย coin ตรงนี้นะครับก็สามารถล็อกอินรับคะแนนเริ่มต้นได้ฟรีๆเลยนะครับก็ตีว่าเพื่อนๆมี สามพัน แล้วนะเหลืออีก ห้าพัน จะได้จากตรงไหนนะครับก็หลักๆจะมีในส่วนของอันที่หนึ่งกับอันที่สองตรงนี้นะการเล่นเกมกับภารกิจสะสมคะแนนที่จะทำให้เราได้คะแนนเยอะนะครับอันแรกเราไปดูในส่วนของการเล่นเกมนะครับตรงนี้กดรับภารกิจไปนะครับพอเรากดรับไปแล้วมันจะเด้งไปในหน้าเล่นเกมนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบเอ็ดเกมนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดเกมนะครับก็กดเข้าไปเล่นทุกเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะสะสมรอบให้เรานะก็กดรับตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของโฆษณาตรงนี้เนี่ยที่มันขึ้นโฆษณาเนี่ยมันจะไม่ได้เงินอะไรทั้งสิ้นนะครับมันเป็นโฆษณาเนาะแต่ว่าทุกการเล่นนะครับเราจะได้รับคอยแบบนี้ด้วยนะก็มีสิทธิ์นะครับก็กดยอมรับไปนะทุกคนเสร็จแล้วเราก็ทำการกดกลับออกมานะครับและลองไปดูที่หน้ากิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยไอภารกิจการเล่นเกมของเราเนี่ยมันขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับซึ่งการเล่นเกมตรงนี้ที่จะได้สี่ร้อยเหรียญเนี่ยเราต้องเล่นให้ครบยี่สิบครั้งนะครับเราถึงจะได้สี่ร้อยนะก็คือตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาไม่นานนะประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เสร็จแล้วนะครับก็ได้มาสี่ร้อยเนาะเราจะหาอีก ห้าพัน แสดงว่าก็เหลืออีกประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับก็ไปดู สี่พันหกร้อย กันนะครับ ในส่วนของ สี่พันหกร้อย นะครับก็ให้มาในส่วนของภารกิจที่สองนะครับก็คือตรงนี้นะภารกิจสะสมคะแนนนะครับก็ทำการกดรับภารกิจไปนะครับมันจะเด้งมาในหน้านี้นะครับและในหน้านี้มันคืออะไรในหน้านี้มันก็คือแอปต่างๆนะครับที่มาโฆษณาบนแท็บคอยนะครับและการจะหาคะแนนเนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องเข้าไปเล่นแอปต่างๆที่เขามาโฆษณาบนนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปเลือกนะว่าเราจะเลือกเล่นยังไงนะครับ อีกประมาณ สี่พันหกร้อย ใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหาที่มันได้ง่ายๆแล้วกันนะทุกคน อ่าเดี๋ยวขอหาสักครู่นะครับ สี่พันหกร้อย นี่ทุกคนลองเข้ามาดูเกมนี้นะ เข้าไปเล่นเกมนะ เกมนี้รู้สึกว่าเหมือนผมจะเล่นอยู่ด้วยนะเกมนี้นะครับ อ่า เนี่ยเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะ อันนี้จะได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็คือเราสะสมเหรียญได้หนึ่ง week สาม week ไอ้ สาม ดับเบิลยู อันนี้พวกนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับทุกคน แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมี สามารถกดดาวน์โหลดแอปนะครับได้จากด้านล่างเนาะ เงื่อนไขในการทำภารกิจตรงนี้นะครับ ก็คือให้เรากดจิ้มเข้ามาทำการกดดาวน์โหลดแอปนะครับ เข้าไปล็อกอินและเล่นแอปนั้นๆนะครับ พอเราเล่นแล้วเนี่ยเราก็มาดูเงื่อนไขนะว่าในแอป TapCoin เนี่ยเขาให้เราทำอะไรในแอปนั้นๆบ้างนะครับ ก็เข้าเกมเนี่ยเราได้ เจ็ดสิบสอง นะครับ เล่นจบเวลยี่สิบห้าได้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ดูวิดีโอ สิบ ครั้งได้สิบ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ สามสิบ ครั้งได้หนึ่งร้อยสิบสี่ เอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ หกสิบ ครั้งได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับก็ทำประมาณนี้ก่อนก็ได้นะ ตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบๆ สองพัน แล้วนะครับ ก็ขาดอีกประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะ ก็ลองย้อนกลับออกมานะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวลองมาหาอีกแอปหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจำหน้าตาแอปไว้ก็ได้นะ แล้วก็ลองไปทำตามนะครับ ถอนเงินได้แน่นอนนะครับ อีกแอปหนึ่งนะครับ ก็มาดูในส่วนของ แอปนี้แล้วกันนะทุกคน มันได้ประมาณ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับตรงนี้มันไม่มีบอกนะ ขออนุญาตกดกลับออกมานะครับ มาดูแอปใหม่นะ Bubble Shooter Deluxe นะครับ Deluxe ดิ อ่ะ ลองกดเข้าไปนะครับ ดูซิเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับทุกคน นี่ เราสามารถมากดเริ่มรับภารกิจตรงนี้ก็คือดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับ ล็อกอินเข้าไปใช้งานแอป อ่า ที่ว่าดังกล่าวนี้นะ ก็คือ Bubble Shooter Deluxe นะครับ Deluxe นะก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้าเกมก็ได้ สิบสี่ นะครับ ผ่านเลเวลสิบ นะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ ผ่านเลเวลยี่สิบ แล้วก็ผ่านเวลสี่สิบ ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ผ่านเวลสี่สิบ อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย อีก เจ็ดร้อยสี่ เอ่อ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ผ่านด่าน แปดสิบ ได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ก็ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ ก็คือเราทำ quest ถึงแค่อันที่ห้าตรงนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถถอนยอด หก บาทได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะ ส่วนยอด เจ็ดสิบห้า บาทจะถอนได้อย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาหาแอปนะที่มันได้คะแนนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมขอลองหาก่อนนะ อ่า อย่างเจ้าตัวเดี๋ยวผมขอไปลองไปดูยอดถอน เจ็ดสิบห้า บาทก่อนนะครับ ว่ามันใช้แต้มเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้า บาทตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะถอนเนี่ยเราใช้แต้มอยู่ที่ หนึ่งแสน แต้มนะครับ เราก็ลองไปหาแอปที่มันได้คะแนนเยอะๆนะครับ อ่า อย่างตัวเก้าเก้าไลท์ตรงนี้เหรอ อ่า ลองกดเข้าไปดูแล้วกันนะ มันได้ ห้าแสน กว่าเลยนะครับ ก็มาดูนะว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ อ่าอันนี้น่าจะง่ายนะทุกคนน่าจะง่ายนะอันนี้นะก็มาลองดูนะครับทุกคนนี่เราล็อกอินเข้าเกมได้สองร้อยแปดสิบแปดนะดูไลฟ์สดสิบห้านาที เจ็ดพันสองร้อย ไลฟ์สดสิบห้านาที ห้าพันเจ็ดร้อย สองร้อยนาทีได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับสี่ร้อยได้เท่านี้นะเนี่ยคือทุกคนลองดูนะครับเนี่ยยิ่งเราดูเยอะๆนะครับมันก็จะยิ่งได้ในส่วนของเหรียญทองเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับและเวลาที่เราดูมันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะทำเนี่ย เราก็ลองมาดูแอปนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับซึ่งแอปนี้มันได้รวมอยู่ที่ ห้าแสน ใช่ไหมครับทุกคน ห้าแสน ห้าแสน คะแนนนะครับก็ลองกลับมาดูการถอนเงินนะไอ้เจ็ดสิบห้าบาทของเราเนี่ยมันใช้อยู่ที่ หนึ่งแสนเหรียญใช่ไหมครับ หนึ่งแสนแต้มนะไอแอปเมื่อกี้มาได้ ห้าแสน นะครับแสดงว่ายอดเจ็ดสิบห้าบาทตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คูณห้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมขอคิดเลขแป๊บหนึ่งนะว่ามันได้เท่าไหร่นะครับก็คือสองยอดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ยอดก็ สี่ยอดก็สามร้อยนะครับเดี๋ยวลองเอาเจ็ดสิบห้าคูณห้านะครับก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะยอดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดไปทำแอปนั้นแอปเดียวสามารถถอนได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเข้า True Money Wallet เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นว่าใครที่สนใจนะครับและยังไม่เคยมีแอป TapCoin นะและไม่รู้ว่าวิธีหาเงินจะหายังไงเนี่ยหลังจากที่ได้มารับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ลองมาทำได้เลยนะครับแล้วก็แอปที่มันอยู่ในหน้าที่เป็นหน้าในส่วนของ เขาเรียกว่าหน้ากิจกรรมเนี่ยในหน้าภารกิจทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีแอปมาใหม่เรื่อยๆเลยนะครับและแอปไหนที่เราเคยทำไปแล้วมันก็ยังอยู่นะครับเราก็สามารถทำเพื่อสะสมคะแนนได้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะก็จะมาอัปเดตแบบนี้เรื่อยๆแล้วกันนะว่ามันมีแอปไหนที่สามารถทำเงินให้กับเราได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับแอป TapCoin นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะใครยังไม่เคยทำลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็เงินที่ผมถอนได้ในวันนี้นะครับประมาณห้าร้อยเนี่ยห้าร้อยนิดๆหรือห้าร้อยนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะเอาไปสร้างซอง True Money Wallet แจกให้กับเพื่อนในคลิปถัดไปนะครับก็คือคลิปนี้แหละข้างหน้านี้แหละที่จะลงนะคาดว่าน่าจะประมาณไม่เกินเที่ยงคืนหรอกนะครับสำหรับซอง True Money Wallet นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ